ผม อ่าตัวขยายเสียง
วุ้นแปลภาษาวุ้นแปลภาษา
ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วผมก็ยังแบบตกใจกับคำถามเล็กน้อยอยู่เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีคำถามแบบนี้มา แต่ว่าผมชอบคำถามนี้ อ่าเวลาที่เป็น แอล จี บี ที คิว ที่เป็นผู้ชายที่เป็นฝ่ายรับเนี่ย เวลาการสอดใส่เนี่ยเขาคงจะไม่มีช่องทวารไหนที่จะสอดใส่ได้เท่ากับช่องทวารหนักอ่า
แต่ว่าของผู้หญิงเนี่ยสามารถเป็นเหมือนผู้ชายได้
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเวลาสอดใส่เข้าทางทวารหนักผู้ชายผู้ชายที่โดนสอดใส่เขาจะเสียวหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะนี่คือไม่รู้จริงๆด้วย แล้วก็คำถามเขาคิดว่าน่าจะเสียวแล้วถ้าเป็นผู้หญิงถ้าสอดใส่เข้าทางทวารหนักหรือประตูหลังแล้วเนี่ยมันจะเสร็จหรือมันจะเสียวไหมแบบนั้นแน่ๆเลย อดุลสวัสดิ์ครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหมอกับดุล สิบแปด plus ครับของช่อง Smile Channel ครับที่เราพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องราวเกี่ยวกับเพศศึกษาและสัพเพเหระครับวันนี้เรายังอยู่กับดรนายแพทย์อุดมเกียรติ พูลสวัสดิ์ครับทักทายคุณหมอไทยครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
คุณสวัสดิ์ครับครับครับ
อดุลสวัสดิ์ครับและอีกหนึ่งโปรดิวเซอร์ของเราครับน้องครูทรายสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
ครับ น้องครูทรายสวัสดีนะคร บครูทรายครับสวัสดีครับ
เอาละวันนี้เราจะเข้าแบบเร็วๆเลยมีคำถามสำคัญที่ครูไซไปหามาว่ามาเลยครับครูไซครับ
ครับ เชิญครับ
ค่ะ คำถามแรกนิดหนึ่งนะคะคำถามนี้ว่าคือเขาสงสัยเกี่ยวกับการสอดใส่ทางประตูหลังของผู้หญิงค่ะก็คือถามว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถเสียวแล้วก็เสร็จได้ทางประตูหลังไหมคะ
เอาดุล ดุลจะเป็นลำโพงให้ผม อ่าตัวขยายเสียง
วุ้นแปลภาษาวุ้นแปลภาษาจริงๆแล้วผมก็ยังแบบตกใจกับคำถามเล็กน้อยอยู่เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีคำถามแบบนี้มาแต่ว่าผมชอบคำถามนี้ ผมว่าเข้าใจว่าน่าจะเขาน่าจะมองแบบนี้ฮะ อ่าเวลาที่เป็น แอล จี บี ที คิว ที่เป็นผู้ชายที่เป็นฝ่ายรับเนี่ยเวลาการสอดใส่เนี่ยเขาคงจะไม่มีช่องทวารไหนที่จะสอดใส่ได้เท่ากับช่องทวารหนัก แล้วก็เวลามีเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับชายเนี่ยน่าจะเป็นการสอดใส่เข้าทางช่องทวารหนักคำถามของเขาคือผู้หญิงถามมาใช่ไหมคุณไซ
ใช่ค่ะผู้หญิงถามว่าข้อของผู้ชายเนี่ยเขาจะสามารถทำกระตุ้นให้เสียวได้ใช่ไหมคะแต่ว่าของผู้หญิงเนี่ยสามารถเป็นเหมือนผู้ชายได้
อ่า อ่า ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเวลาสอดใส่เข้าทางทวารหนักผู้ชายผู้ชายที่โดนสอดใส่เขาจะเสียวหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะนี่คือไม่รู้จริงๆด้วยแล้วก็คำถามเขาคิดว่าน่าจะเสียวแล้วถ้าเป็นผู้หญิงถ้าสอดใส่เข้าทางทวารหนักหรือประตูหลังแล้วเนี่ยมันจะเสร็จหรือมันจะเสียวไหมแบบนั้นแน่ๆเลย
ตอบตามหลักวิชาการเนาะ เอ่อ คือเขาเรียกความรู้สึกหรือตัว sensation เนี่ย ความรู้สึกที่ช่องคลอดกับความรู้สึกที่ ท่อทวารหนักเนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันแต่มันก็ไม่ได้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมันก็คล้ายๆกันเพราะนั้นเนี่ย ชายกับชายที่ร่วมเพศทางทวารหนัก หรือ ชายไปร่วมเพศทวารหนักกับผู้หญิงเนี่ย ถามว่ามีอาการเสียวได้หรือไม่เนี่ย คำตอบก็คือ บางคนอาจจะมีอาการเสียวได้อยู่นะครับผู้หญิงบางคนนะเพราะนั้นเนี่ยแต่บางคนบอกว่าฉันไม่ไม่ยอม เพราะนั้นผู้หญิงที่ยินยอมที่จะร่วมเพศทางทวารหนักแสดงเขามีความรู้สึกว่า มันโอเค
อืม
เขาเขายอมรับ ถามว่ามีอาการเสียวเหมือนกับทางช่องคลอดไหมเนี่ย ตามหลักวิชาการก็คือเป็นความรู้สึกที่น่าจะแตกต่างกัน แต่ถามว่าจะมากจะน้อยเนี่ยธรรมชาติก็จะสร้างไว้อยู่แล้วว่า ช่องคลอดน่าจะดีกว่าเพราะนั้นเนี่ย การร่วมเพศทางทวารหนักก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับเพราะอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน
รสนิยม
นิยมแต่ของแต่ละคนนะครับ คราวที่แล้วจะพูดถึงสเปกตรัมเนาะ ผู้หญิงบางคนอาจจะอาจจะชอบทางทวารหนักด้วย อันนั้นคือความชอบความชอบก็ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกที่ดีนะครับแต่ความปลอดภัยจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับการร่วมเพศทางทวารหนักเนี่ย เยื่อบุของ ทวารหนัก ก็จะแตกต่างกับช่องคลอด แล้วก็ทวารหนักก็จะมีหูรูดอีก
อืม
แต่ว่า ช่องคลอดเนี่ยมันจะไม่มีหูรูดนะ อาจจะมีไฮเมนหรือว่าเป็นเยื่อบุ พรหมจารีของผู้หญิงตั้งแต่เด็กๆอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าจะไม่มีหูรูดเหมือนกับทวารหนักเพราะนั้นเนี่ยการร่วมเพศที่รุนแรง ท่าที่ไม่สมดุล ก็จะเกิด การบาดเจ็บของหูรูด ก็จะเกิดการอักเสบ อาจจะต่อไปอาจจะเกิดเขาเรียกกั้นปัสสาวะไม่อยู่
อืม
ก็จะมีปัญหาหรือว่ามี อ่าเขาเรียก แผลฉีกขาด ที่ท่อทวารหนัก ก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องของลำไส้อักเสบเพราะนั้นเนี่ย ก็ข้อแนะนำนะคือการร่วมร่วมเพศถ้ามีความรสนิยมทางด้านนั้นเนี่ยเน้นความปลอดภัยนะครับแล้วก็ให้ดีก็ผู้ชายควรจะใส่ถุงยางนะครับ แล้วก็ใส่เจลหล่อลื่นให้มันเกิด อันตรายน้อยที่สุดนะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลกนะ แต่ว่าเราห้ามกันไม่ได้นะครับในความรู้สึกของคนเนี่ยสเปกตรัมมันอาจจะต่างกันบางคน ชอบชอบทางทวารหนักด้วยก็ก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามแต่ว่า ข้อแนะนำของแพทย์ก็คือว่าให้มีความปลอดภัยนะครับ
ผมชอบเวลาคุณหมอตอบคำถามมากเลยอะ
ครับ
มันมันครบถ้วนมันมันรอบด้านมากเลยเพราะเวลาผมคิดถึงอะไรคุณหมอตอบทันทีเลยเวลาผมคิดว่าผมจะถามต่อว่าอะไรคุณหมอก็ตอบทันทีเลยแต่ว่าถ้าเกิดจะสรุปคำถามนี้เนี่ยคำถามก็คือว่ามีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกเสียวไหมและผู้หญิงจะทำให้แบบถึงจุดสุดยอดได้ไหมคำตอบผมว่าเท่าที่ฟังก็คือมันก็ถึงได้
อืม
เสียวได้แล้วก็ถึงจุดสุดยอดได้เพราะว่าจุดสัมผัสหรือว่าจุดรับความเสียวนี่มันอยู่ใกล้กันอย่างนี้ได้ได้ถูกต้องอยู่นะฮะแต่ว่าความเหมาะสมความปลอดภัยมันจะมีหรือเปล่าเราเราต้องดูตรงนั้นด้วยแต่ว่าไม่ได้ห้ามเพราะมันเป็นเรื่องของรสนิยมแต่ เอ่อความปลอดภัยสำคัญกว่าย้อนกลับมาที่เดิมก็คือเช่น ในทางช่องทางทวารหนักเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคอยู่ คุณหมอก็บอกว่าให้ใส่ถุงยางอนามัยถ้าจำเป็นจะต้องสอดใส่ทางนั้น หรือเรื่องของสารหล่อลื่น เพราะตรงช่องช่องทวารหนักเนี่ยมันไม่ไม่มีสารหล่อลื่นที่หลั่งออกมาถูกไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ครับ อ่าเขาเรียก อนาโตมีหรือหรือกายกายวิภาคของของตัวลำไส้เนี่ย มันมันจะไม่ได้ออกแบบมาให้เหมาะสำหรับการสอดใส่
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเหมือนเหมือนดุลพูดเมื่อกี้นะครับ ไอ้เหลืองมันก่อนเจอเลยไอ้เหลืองไอ้เดวิด
ไอ้เหลืองไอ้เหลืองเดวิดเดวิด โอเค
มันมันจะไปหาโอวุมหรือไข่อย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันจะเป็นพ่อคนละ แล้วก็อะไรอะไรต่อนะ
มันก็ไปแซงชาวบ้านเข้าไปเลยเวลา
ตอนตอน
อสุจิมันหลั่งใช่ไหม
อ่าอ่า
ปูตัวที่แข็งแรงที่สุด ตัวที่เร็วที่สุดมันก็จะได้เกิดมาเป็นเราอ่า
อ่าอืม
อสุจิแค่หนึ่งตัวในหลายๆล้านตัวหนึ่งมันมีอสุจิตัวนึงชื่อเดวิดหลังจากที่หลั่งเสร็จแล้วมันก็ว่ายน้ำเร็วกว่าเพื่อนเลยไปเท่าตัวเลย
อืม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  เดวิด อืม เดวิดเดวิด
แล้วก็มันคนอื่นก็ว่ายน้ำตามไปด้วยความรวดเร็วแต่ว่าห่างจากเขาเลยอยู่ๆเดวิดสวนกลับมาเพื่อนก็ถามว่าเอาเดวิดกลับมาทำไมเดวิดว่ามึงนี่ไปข้างหน้าไปขี้
<laughs>
เดี๋ยวเราเรื่องเดิม
เลยเลยบอกดนว่าดน
เราเรื่องเดิม
ไอเดวิดมันเก่งนะเวลาเวลามีลูกชื่อเดวิดเลย
ประมาณนี้ประมาณนี้ที่ที่คุณหมอจะบอกอะไรนะฮะเพราะว่าเข้าเข้าเรื่องนี้
เออก็ ก็ ก็มันมีเดวิดอยู่อะนะเดวิดเดวิดเป็นเชื้อโรคนะมันมีเชื้อโรคบอกอยู่เมื่อกี้นะเชื้อเชื้อโรคที่อยู่ในลำไส้อยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยมันก็อันตรายกับร่างกายเราเราด้วยเนาะเวลาเราสอดใส่ไปเนี่ยถ้าไม่สะอาดก็จะ
ครับ นะฮะ
ผู้ชายเองก็คนที่สอดใส่ไปก็อาจจะติดเชื้อได้นะครับเพราะนั้นใส่ถุงยางเหมาะที่สุดนะครับ
อืม ครับ
ส่วนความรู้สึกเนาะเมื่อกี้ดุลก็ตอบได้ดีว่า มันก็เป็นออร์แกนหรืออวัยวะที่อยู่ใกล้เคียงกันเพราะนั้น มันเป็นสเปกตรัมบางคน บางคนจะเสียวตรงทวารหนักก็เป็นเรื่องของเขาเป็นความรู้สึกของเขาบางคนเสียวทางช่องคลอด
อืม
บางคนเสียวที่ G-spot
อืม
บางคนเสียวที่คลิตอริสก็มีความแตกต่างกันบางคนเสียวที่ส่วนอื่นก็เป็นสเปกตรัมที่ไม่เหมือนกันทุกคนแต่ว่าร่างกายก็จะสร้างถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายด้วยกันในร่างกายก็จะสร้างให้ความเหมาะสมคือช่องคลอดดีที่สุดนะครับ
คือว่าพระเจ้าสร้างมาหน้าที่ที่แตกต่างกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช้หน้าให้ใช้ให้ประโยชน์ให้ตรงกับหน้าที่ของสิ่งของเหล่านั้นน่าจะดีที่สุดนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้คนถามว่าเสียวได้ไหมเนี่ยก็ต้องถามคนถามต่อว่าแล้วที่คน
ประมาณนั้น
ทำอยู่เนี่ยคุณรู้สึกยังไง
<laughs>
อ่ะอันนี้น่าจะต้องไปคุยกับคนถาม
เดี๋ยวต้อง
เออ
ก่อน
inbox กลับไปถามใหม่ inbox กลับไปถามใหม่
ต้องพิมพ์บล็อกไปถามแล้วแล้วแล้วคุณรู้สึกยังไง ถ้าคุณรู้สึกว่าเสียวนั่นแกคุณมีสิทธิ์เสียวได้
<laughs> อ่า
นะครับครับประมาณนี้ครับ
ครับแต่ว่าคนถามอาจจะยังไม่เคยลองแค่รู้สึกว่าสงสัยผมเข้าใจว่าอย่างนั้น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
น่าจะรู้สึกว่าเอ้ยสงสัยจังเลยเขาสอดใส่ได้ไหมนะถ้าใส่แล้วมันจะ
อืม อืมอืม
ดีหรือไม่ดีน่าจะอารมณ์นั้นมากกว่า
อืม
นะครับ
ถ้าตอบก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะ
อืม
ก็มันจะอันตรายหน่อยนะครับ
ใช่แม้แนะนำแต่ถ้ารสนิยมคุณเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ห้ามกัน
ถ้าถ้าจะทำก็จะต้องทำด้วยความปลอดภัย นะครับไม่ไม่เสี่ยงกับอันตรายกับร่างกายเนาะ
ครับโอเคครบถ้วนสมบูรณ์มีอีกไหม
ไม่มีค่ะอันนี้ <laughs> ลืม
โอเคครบถ้วนนะ <laughs> เป็นคำถามที่เอ่อฟังครั้งแรกตกใจอยู่แต่ว่าเออนะมันมันมันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสงสัยระดับหนึ่งเลยนะครับเอาละ
อ๋อ อืม
ไขข้อข้องใจเรื่องเพศศึกษาพานี้จบไปแต่มีคำถามรอบนี้เป็นคำถามจากพี่บาสเลย
บัตรอ๋อครับ
บาสก็สงสัยครับคำถามที่ถามมาคือเกลือแร่สำหรับการแก้ไขในกรณีที่อ่าท้องเสียถ่ายเยอะอาเจียนแล้วก็แบบว่าต้องกินเข้าไปกับเกลือแร่ที่นักกีฬาปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งนักเดินหรือว่าคนที่เล่นกล้ามที่พกติดตัวตลอดเวลาเนี่ยมันมันเป็นตัวเดียวกันไหมหรือถ้าไม่เหมือนมันจะแตกต่างกันยังไงและเราควรจะเลือกแบบไหนคุณหมอก็จะให้คำตอบได้ไหม
ของของทางการแพทย์ก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เนาะ
ไม่อร่อย
อ่ากินกินแล้วรสอาจจะเป็น รสส้มบ้างรสอะไรแล้วบ้างเนี่ยก็ อาจจะไม่ไม่อร่อยเท่าไหร่ไม่ดึงดูดเท่าไหร่นะครับต้องเป็นซองแล้วผสม
ครับ
ที่เขาขายกันก็อาจจะเป็น เป็นรูปแบบของเขาเนาะแล้วก็ทำทำเขาเรียก
แพคเกจจิ้ง
แพคเกจจิ้งดูแล้วมันน่าทานสำเร็จรูปก็เปิดปั๊บชดเลยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
พวกโซเดียมพวกโพแทสเซียมนะครับหรือแคลเซียมแล้วก็ฟอสแล้วก็ตัว ตัวฟอสฟอรัสนะครับ
ครับ
แล้วก็มีตัวรองก็อาจจะเป็นพวกเหล็กพวกสังกะสีหรือบาง
ครับ
บางบางยี่ห้อหรือบางแบบเนี่ยก็จะมีอาจจะมีตัวน้ำตาลอะไรปนอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การกินที่เหมาะสมก็จะช่วยชดเชยในส่วนที่ขาดไปเช่นออกกำลังกายมากๆหรือออกมากๆเนี่ย ก็กินที่เหมาะสมก็จะทำให้ไปชดเชยแต่กินมากเกินไปก็ไม่มีประโยชน์
โทษอย่างแรกๆเลยคือถ้าเรากินมากเกินไปร่างกายก็ไม่ได้ต้องการขนาดนั้น
ใช่
ทำให้เสียเงินเปล่าละแน่ๆ
แต่
แล้วก็อีกอันนึงคืออะไรนะมันจะเพิ่มโซเดียมในร่างกายนะ
ก็ก็เรากินเกลือ เกลือแรกคือเกลือ
<laughs> อ๋อ
ตัวโซเดียม
ครับ
เราบอกคนคนเป็นความดันว่าอย่ากินเค็มนะ
ใช่ลดหวานลดมันลดเค็ม
อ่าแล้วอ่าเนี่ยอย่ากินมากก็จะทำเรียกมันทำให้ตัวโซเดียมมากไปก็ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงได้
โรคอื่นๆได้ง่ายๆเพราะจะ
ได้ได้เยอะแล้วก็ไตไตก็ทำงานหนัก
อ่าโรคไตได้
ต้องต้องต้องขับมาอะไรที่มากเกินไตก็จะขับมาเพราะฉะนั้นไตทำงานหนักหนักเกินปกติ เรากินเหล้าก็ตับทำงานหนักมากกว่าปกติ
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นการกินพอเหมาะพอดี ก็จะทำให้ร่างกายชดเชยในสิ่งที่ควรขาดสิ่งที่ขาดไปนะครับ
ความพอดีคือคือตรงไหนฮะ
ก็ปกติก็ขวดหนึ่งก็น่าจะโอเคอยู่
น่าจะพอแล้วต่อในแต่ละครั้ง
แล้วก็ แล้วก็น้ำ น้ำก็โอเคอยู่ครับ
ครับพยายามกินน้ำเปล่าเข้าไปด้วยเยอะๆ
น้ำ ครับ ครับครับน้ำก็โอเคอยู่ครับ
นี่ก็ อ่าโอเคโอเคโอเค ครูใส่ มีสงสัยอะไรเพิ่มเติมประเด็นนี้ไหม
ไม่สงสัยค่ะอันนี้ครบถ้วนมาก
เออเป็นเป็นคำถามของคุณบาสคุณใจไม่ได้สงสัย
เออ
ครูใส่ออกกำลังกายไหม เคยเสียน้ำเยอะๆไหม
เคยค่ะแต่ว่า
โดยการ
ออกกำลังกายค่ะ
อ่า
หรือไม่ก็แบบเลาะตากแดดร้อนๆแบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อเหงื่อออกเยอะ แล้วชดเชยสารน้ำเข้าไปในร่างกายด้วยวิธีไหน
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
อืม
อีกเรื่องหนึง
เกลือได้ไหมมี
ไม่ค่ะน้ำปกติ
เพียงพอไหมคุณหมอครับ
ปกติร่างกายเราออกเหงื่อเนี่ย ตัวที่เสียมากสุดคือน้ำนะ
ครับ
น้ำเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบที่มากสุดในร่างกายเรา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
อ่าเพราะนั้นการออกเหงื่อคือการเสียน้ำเพราะนั้นร่างกายต้องการน้ำแต่ว่าตัวโซเดียมเนี่ยขาดนิดหน่อยไม่มีปัญหาเราไม่ได้ท้องเสียเราไม่ได้อาเจียนเพราะนั้นเหงื่อเนี่ยก็คือโซเดียมอาจจะนิดหน่อยเพราะนั้นการชดเชยก็ชดเชยไม่มากได้อยู่
อ่า
แต่ไม่ต้องไปมากจนเกินไปเนาะ
อืม ผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถ้าเราเสียเหงื่อถ้าแยกประเด็นเลยถ้าเราท้องเสียถ่ายเหลวอาเจียนก็ควรจะมีน้ำผสมเกลือแร่
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยการดื่มน้ำปกติก็เหลือเฟือแล้วแต่ถ้าเราอยากให้สดชื่นหน่อยก็อาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาได้แต่ไม่จำเป็นต้องแบบเยอะขนาดนั้นก่อนที่เราจะจากกันไปใน อี พี นี้นะฮะต้องบอกบรรยากาศในสตูของเรานะฮะความตั้งใจของการจัดรายการนี้คืออยากจะให้ความรู้ในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักแล้วก็เรื่องของเพศศึกษาเพื่อที่คำถามหลายๆคำถามเนี่ยคนที่สงสัยเนี่ยจะไปถามใครจะถามคุณพ่อคุณแม่บางทีก็รู้สึกเขินบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะไม่ได้มีองค์ความรู้ด้านนี้แต่รายการที่เราจัดในครั้งนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจว่าให้คุณหมอดรนายแพทย์อุดมเกียรติที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของสุขภาพแล้วก็มีความรู้ที่รอบด้านมากๆใช่
เพื่อความปลอดภัยกับตนเองและผู้อื่นเช่นเดียวกันครับถ้าเราจะมีเพศสัมพันธ์
ครับ
เราก็ควรจะมีเซ็กที่ปลอดภัย
ครับ
เพราะนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้ เพศศึกษาที่ปลอดภัยเพราะนั้นคำถามเนี่ยก็เพื่อเกิดความปลอดภัยเขาเรียก safety ต่อผู้ ผู้มีเซ็ก
ครับ
เพราะนั้นเขาเรียกว่า sex literacy ก็คือว่า ควรจะมีความรู้ในเรื่องนี้ เพื่อป้องกัน อะไรที่มันผิดปกติ
ครับ
อาจจะเกิดกับ เราได้อยู่เพราะนั้นเป็นความรู้ที่ general หรือทั่วๆไปที่ควรจะรู้
ที่ควรจะรู้ด้วย
เพราะนั้นขับรถด้วยความปลอดภัยก็มีเซ็กด้วยความปลอดภัยเช่นเดียวกันครับ
ใช่เลยครับผมขอเสริมอีกนิดเดียวผมเคยอ่านหนังสือเจอฉบับหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องของเพศศึกษาเนี่ย เราหมายถึงว่าคุณผมเป็นพ่อคนนะฮะหมายถึงว่าเราควรจะเป็นคนสอนลูกเราดีกว่าให้ลูกเราไปเรียนรู้กับหนังโป๊ผมก็เลยจะคุยเรื่องเพศศึกษากับลูกทั้งลูกชายและลูกสาวแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสมาคุยเรื่องเพศศึกษาได้รับความรู้กับคุณหมอแลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้การทำความเข้าใจจากแหล่งที่ถูกต้องมันเป็นเรื่องที่เหมาะสมอยู่แล้วก็จะตอบคำถามได้บรรยากาศในสตูดิโอของเราก็จะมีน้องๆเยาวชนจากคณะ
ครับ
วิทยาการสื่อสารของมอปัตตานีหลายๆคนเลยที่มี ความรู้แล้วก็มาร่วมกันทำงานหาประสบการณ์ด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วยแล้วก็มีอีกหลายๆคนเลยแล้วก็ยังไงเนี่ยก็อยากฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับเราไม่ได้มีเจตนาที่จะจัดรายการให้มันดูทะลึ่งตึงตังแต่ว่าเราจะจัดให้แบบว่าเข้าถึงง่ายแล้วก็มีข้อสงสัยก็แลกเปลี่ยนกันบางทีเราก็อาจจะต้องมีมุกตลกอะไรไปบ้างขำๆบางทีก็ไม่ตลกก็ว่ากันไปนะ อย่างที่บอกอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปด้วยนะครับจนกว่าจะได้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณดรนายแพทย์อุดมเกียรติ พูลสวัสดิ์ครับขอบคุณคุณหมอไทยนะครับขอบคุณคุณไซด้วยนะครับโปรดิวเซอร์ของเรานะครับ
ครับสวัสดีครับดุล คุณไซ คุณจิมมี่คุณเข้มนะ
จิมมี่ เข้มและพี่บาส็คุณปัญญาบาส
แล้วก คุณปัญญาบาท
<laughs> นะครับ
<laughs> ผู้จัดการผู้จัดการ
ครับผมจนกว่าจะได้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้อดุลสวัสดิ์ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ